รู้ไป โอ้โหแล้วครับไหนอะ เอา โอ้ย
Triple kill.
ไปไหนครับพี่ทิศ
Quadra kill.
เรา เอา เอา อ่านก่อน
ไปไป ที่นี่มีสลิง
เหรอ มีกาเลงเหรอ
ไปตรงนั้น
บ่ ไหนอะนู่นเพื่อนอยู่นู่น โอ้ เนี่ยมา
Dominating.
โอ้โหโดน โดนไม่ใช่น้อย เรียบร้อยมา มา แมตช์ที่แล้วกูเล่นไม่ได้ชนะสักตาเลย ไหนไหนไหน นี่
Unstoppable.
ไปครับวงบีบแล้วพี่ทิศ
ไปตรงนั้น
ที่แล้วไม่ชนะมาชนะสองตา แต้มลดไป20กว่าแต้ม คำว่า ตรงริมสุด ริม โดน โดนแล้วพี่ทิศ เออ แพ้ โอ้ย
Rampage.
ไปครับ โดน ไหน เรียบร้อย โอเค โอ้ยโย อยู่ไหน โย โยโอ้โหกระโดดมาขึ้นอีก โอ้โหเอาไปที่ไหน ไหน เออ ขอตัวนึง
ของอยู่นี่
มา ตัวนี้ขอครับพี่ทิศ เรียบร้อย อ๋อบัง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 แป๊บนึง